ธัมโม หะเว รักขติ ธัมมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์วันที่ 9 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 เป็นวันหยุดราชการวันแรก เดี๋ยวก็จะได้หยุดราชการกันอีก 3 วันนั่นแหละครับผม เสาร์อาทิตย์จันทร์นั่นเอง สำหรับวันเสาร์วันที่ 9 ฤกษ์งามยามดี เลข 9 วันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่าน ได้มาชมมาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์แห่งเมืองกาฬสินธุ์นั่นเอง ของดีของวิเศษวัตถุมงคลทิพย์ที่ทุกๆ ท่านกำลังได้ทัศนาอยู่ในขณะนี้ ก็จะถึงบางอ้อได้โดยง่ายนะครับผม เพราะว่าจะเห็นรูปขององค์พระคุณเจ้าพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้า ซึ่งกำลังเรียกว่ากลิ่นศีลกลิ่นธรรมบารมีขององค์ท่านนั้น ในขณะนี้ชั่วโมงนี้ขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศถึงต่างแดนนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ที่ทุกๆ ท่านกำลังได้ชมนี้ถือว่าเป็นเรียกว่าสุดยอดแห่งวัตถุมงคลทิพย์ในปี พ.ศ. 2566 ก็ว่าได้นะครับผม เพราะว่าเป็นพระปิดตาได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกอันเป็นมหามงคลยิ่งถึง 9 พิธีด้วยกัน นั่นก็คือ พระปิดตาสามจักรวาลของท่านเจ้าประคุณพระราชวัชระโสภณ หรือท่านเจ้าประคุณหลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท แห่งพระอริยสงฆ์แห่งเมืองกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับผม พระปิดตาองค์สำคัญแห่งยุคในห้วงชั่วโมงนี้ บางท่านก็กล่าวว่าเป็นพิมพ์พระปิดตาที่มีพุทธศิลป์สวยสดงดงาม ดูแล้วเข้มขลังยิ่งนัก บางท่านเอ่ยนามว่าพระปิดตายันยุ่ง หรือว่าพระปิดตาสามจักรวาลนั่นเอง เรียกว่าดีในและดีนอกไม่ธรรมดานะครับผม วัตถุประสงค์ของพระปิดตาสามจักรวาลของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนี้ ก็เพื่อจะได้สมทบทุน ถวายองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ ซื้อที่ดินเพิ่มของพระธาตุหมื่นหินขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาถึง 11 ไร่นั่นเองนะครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ ท่านก็ พักจำพรรษาอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับผม เป็นที่ทราบ ประวัติโดยย่อๆของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลากันเรียกว่าเป็นที่ประจักษ์ใจแก่สาธุชนญาติโยมกันทุกทั่วสารทิศแล้วว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่พระมหาศิลานั้นท่านจบเรียนธรรมถึง6ประโยค ที่เมืองเกินร้อยหรือว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับผมแล้วก็ได้ออกธุดงคกรรมฐานข้ามไปถึง ภูเขาเขาควายฝั่งลาวก็ได้ศึกษาค้นคว้าตำราโบราณของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สำเร็จลุนพระอริยสงฆ์ แห่งนครจำปาสักจนแตกฉานนั่นเอง เพราะฉะนั้น สองสำเร็จนี้จึงไม่ธรรมดานะครับผม สองสำเร็จนั่นก็หมายถึงว่า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน พระอริยสงฆ์แห่งนครจำปาสัก ฝั่งลาวแล้วก็ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ฝั่งไทยนั่นเองนะครับผม ย้อนมาถึงวัตถุมงคลที่พระปิตาสามจักรวาลหรือว่าพระปิตายันยุ่งอันเข้มขลัง ของปี 2566 นี้ อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าดีใน แล้วก็ดีนอกคำว่าดีใน มวลสารต่างๆที่มาล้อมรวมเป็นองค์พระปิตาสามจักรวาลนี้ไม่ธรรมดานะครับผม เป็นมวลสารของโบราณโบราณ ที่ ลูกศิษย์ ขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เป็นลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ที่ถวายงานองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เนี่ยแหละครับผมได้พยายามเสาะแสวงหารวบรวม ของเก่าของโบราณโบราณอย่างเช่น กำไลสำริดโบราณโบราณนี่แหละครับผม จะได้นำมาล้อมรวมเป็นองค์พระปิตาสามจักรวาลนี้เพื่อจะได้บังเกิดอานุภาพอานิสงส์สำหรับผู้ที่อาราธนาน้อมจิต ทำมาหากินขึ้นทำมาหากินคล่องตัวค้าขายดีมีกำไรงามนั่นเอง เพราะฉะนั้นกำไลสำริดโบราณ ถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่ล้อมลงไปในเนื้อพระปิตาสามจักรวาลนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมนอกจากวัตถุโบราณต่างๆดังที่เราเห็นภาพนี้ องค์ลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ที่ถวายงานองค์หลวงปู่นั้นได้พยายามเสาะแสวงหารวบรวมมาเรียกว่าไม่ธรรมดาค่อนข้างจะหายากเป็นกรณีพิเศษสำหรับพระปิตายันยุ่งหรือว่าพระปิตาสามจักรวาลรุ่นสำคัญรุ่นนี้นั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความพิเศษ ของพระปิดตาสามจักรวาลนี้อีกประการหนึ่งนั่นก็คือว่า อักขระเลขยันต์ที่ประดิษฐานอยู่บนองค์พระปิดตาสามจักรวาลนี้ไม่ธรรมดาอีกประการหนึ่งนั่นก็คือว่า อักขระเลขยันต์ที่ทุกๆท่านกำลังได้ชมในขณะนี้เป็นอักขระเลขยันต์ที่เรียกว่ายันเซียนนั่นเอง ยันเซียนคืออะไร นะครับผม ยันเซียนหรือว่าอักขระเซียนนี้ เป็นยันเฉพาะ เป็นยันที่มีเฉพาะเขตภาคอีสานหรือว่าตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นต้นกำเนิดลายยันเซียนนี้นั่นเอง นอกจากนั้นยันเซียนนี้ต้นกำเนิดที่มาก็คือ เมืองเกินร้อยหรือว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับผม เรียกว่าไม่ธรรมดาองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท องค์ท่านนั้นท่านก็ได้ เขียนอักขระเลขยันนี้เพื่อสำหรับ ประดิษฐานลงในองค์พระ รุ่นสำคัญสำคัญของท่านนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระปิดตา สามจักรวาล ก็ได้มี ยันเซียนมหามงคลที่หาได้ยากยิ่งนะครับผม ประดิษฐานอยู่ในองค์พระปิดตา สามจักรวาลนี้ด้วยนั่นเอง อักขระลายยันเซียน ที่มีเฉพาะเขตภาคอีสานโดยเฉพาะต้นกำเนิดที่จังหวัด ร้อยเอ็ดนี้ประดิษฐานอยู่บนองค์พระ ปิดตาสามจักรวาลนี่แหละครับผม อานุภาพของ ยันเซียน มีอานุภาพอย่างไร อานุภาพของยันเซียนนั้น ท่านผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่า เป็น มหาตับ เป็นเพชรกลับเป็นมหาละรวย อานุภาพไทยเศรษฐี คำว่า ไทยเศรษฐีก็หมายถึงถุงนั่นเองถุงเงินถุงทองล่ะครับผม ไทยเศรษฐีก็คือจะมีเงินไหลมาเทมาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเข้าถุงเข้าพกเข้าห่อของผู้ที่อาราธนา อันนี้คืออานุภาพอย่างที่หนึ่ง ของยันเซียนนี่แหละครับผม นอกจากนั้นยังมีอานุภาพมหาละรวย โภคทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเมตตาค้าขายดีเป็นเลิศนะครับผมมหาละรวย เป็นที่รักใคร่ของประชุมชนทั้งหลายทุกทั่วสารทิศนั่นเอง นอกจากนั้นอานุภาพของยันเซียนอีกประการหนึ่งนั่นก็คือเพชรกลับ อานุภาพเพชรกลับนี้ ท่านผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่า มีอานุภาพทางด้านสะท้อนกลับ ร้ายกลายเป็นดีนั่นเอง บุคคลที่คิดร้ายมุ่งร้ายศัตรูหมู่มารทั้งหลาย สิ่งอัปมงคลชั่วร้ายทั้งหลายจะถูกสะท้อนกลับโดยฉับพลันทันทีนะครับผมเรียกว่าถ้าภาษาบ้านม่านเรียกว่าก็แรงมาก็แรงสะท้อนกลับไปนั่นเอง เพียงแต่คิดมุ่งร้ายเขาก็จะถูกสะท้อนกลับด้วยอานุภาพของยันเซียนนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นอานุภาพอีกประการหนึ่งของยันเซียนนั่นก็คือ เป็นมหาอุด คงกระพันชาตรี ปกป้องคุ้มครอง ภัยเป็นเลิศนั่นเองนะครับผมแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นคงกระพันชาตรีก็เรียกว่าแฝงไว้ด้วย ความเหนียวด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นพระปิดตายันยุ่งหรือว่าพระปิดตาสามจักรวาลนี้ จึงไม่ธรรมดาดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเป็นของดีของวิเศษที่สุด ในรอบปี 66 เรียกว่าทิ้งทวนปี สิ้นปีเก่า 2566 นั่นเองจึงเป็นที่เสาะแสวงหาของผู้รู้เป็นอย่างยิ่ง นะครับผม ลูกศิษย์ท่านผู้ใหญ่ได้น้อมถวายงานองค์หลวงปู่เรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะหามาได้ของดีของวิเศษวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆแล้วก็โดยเฉพาะกำไลสำริดนี่แหละครับผมล้อมรวมลงไปในเนื้อพระ จะได้บังเกิดความสำฤทธิ์ผล อาราธนา เรียกว่าขอพรท่านพระปิดตานี่แหละครับผม เรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยของมงคล ชีวิตให้แก่เรียกว่าเป็นรางวัลชีวิตของท่านผู้ที่ปรารถนาว่า สิ้นปีเก่าขึ้นปีใหม่จะหาของขวัญให้แก่ตนเองอย่างไรดีบ้างนี่แหละครับผมของดีของวิเศษ สุดยอดของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท นั่นเอง สำหรับด้านหน้านั้นอลังการงานสร้างนะครับผม เราจะเห็นว่า องค์พระปิดตานั้นยกพระหัตถ์หรือว่ายกมือทั้งสองข้างนั้น ปิดตาของพระองค์นะครับผม แล้วก็มือพระหัตถ์สองข้างก็จะปิดหูทั้งสองข้างด้วยนั่นเอง มือสองข้างปิดอยู่ที่พระอุทรหรือพระอุระนี่แหละครับผม และมือสองข้างนั้นอย่าล้วงลงปิดลงไปที่ทวารนี่แหละครับผม สุดยอดศิลปะงดงาม ซึ่ง มีมาแต่โบราณโบราณนะครับผม เราจะเห็นสมัยก่อนนั้นหลวงพ่อหลวงปู่เกจิอาจารย์ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ยุคโบราณโบราณเช่นพระปิดตาแร่บางไผ่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม เราจะเห็นความงดงาม ศิลปะต่างๆเนี่ยแหละครับผม อุดมมงคลดีนอกและดีในละครับผม เมื่อเราดูทาง พลิกดูทาง ก้นขององค์พระปิดตา จะสังเกตเห็นมือนี่แหละครับผมนิ้วเป็นนิ้วมือเป็นมือปิดทวารนี่แหละครับผม มีเสน่ห์เป็นศาสตร์และศิลป์งดงามยิ่งนักนะครับผม แล้วก็ยังมีหมายเลขกำกับด้วยนั่นเอง เป็นเลขไทยนี่แหละครับผมต่อโค้ดคมชัดลึกลงไปในเนื้อพระ ถ้าเป็นสอเสือก็คือเนื้อสำริดศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง นะครับผม 8,644 องค์เนื้อสำริดศักดิ์สิทธิ์นี้ จึงเรียกว่าไม่ธรรมดาเราจะเห็นการหล่อหลอมเนื้อขององค์พระถ้าเราส่องด้วยกล้องส่องพระนะครับผมถ้าแสงธรรมชาติจะเห็นผิวพรรณวรรณะขององค์พระนั้นสวยสดงดงามตรึงตาตรึงใจยิ่งนักนั่นเอง ถ้าเราลองเปรียบเทียบไซส์หรือว่าขนาดขององค์พระกับเหรียญ50 สตางค์แล้วก็เหรียญ25 สตางค์ของเราเนี่ยแหละครับผม ก็จะเห็นว่าองค์พระนั้น ขนาดกำลังย่อมกว่าเหรียญสตางค์ที่เราใช้ทุกวันนี้นะครับผมเรียกว่า จิ๋วแต่แจ๋วพุทธคุณ หลักล้านนั่นเองนะครับผม เราเห็นไซส์หรือว่าขนาดนี้ก็จะพอมองออกว่าพระของดีของวิเศษทิ้งทวนปี66นี้ เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรีแขวนก็สวยสดงดงามนำไปเลี่ยม สวยๆลงยาราชาวดีหรือจะเลี่ยมปกติธรรมดา สามารถจะ ใช้และโชว์อาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจแขวนออกนอกเสื้อนะครับผมของดีของวิเศษอย่างนี้ เรียกว่าเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมแก่ตนเองเป็นเครื่องประดับอันเป็นสิริมงคลชั้นเลิศ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองวันเกิด birthday ขึ้นบ้านใหม่งานบวช งานมงคลสำคัญนะครับผม งานปีใหม่อย่างนี้สามารถจะใช้และโชว์ได้ เป็นมหานิยมแก่แต่ตนเอง ใครเห็นแล้วก็อยากเห็นอีกชมแล้วก็อยากชมอีกนี่แหละครับผม เป็นมหานิยมแก่ท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผม ดีนอกอีกประการหนึ่งนั่นก็คือพิธีพุทธาภิเษก เป็นมหามงคลถึง9พิธี9ครั้งด้วยกันนั่นเอง พุทธาภิเษกวาระที่1ที่วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวงเมืองร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับผม ถ้าวัดท่าสะแบงในห้วงช่วงเวลานี้ชั่วโมงนี้เราจะนึกถึงพระสุปฏิปันโนหนุ่มรูปหนึ่งคือท่านเจ้าพระคุณ พระอาจารย์ต้อมนั่นเองนะครับผมชั่วโมงนี้ ถนนทุกสายหลั่งไหลกันไปที่วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวงเมืองเกินร้อยนี่แหละครับผม ปลุกเสกวาระที่2นั้นเป็นงานคเนศจตุรถี คำว่าคเนศเราก็จะทำลำลึกถึง องค์พระพิฆเนศ เรียกว่าเป็นมหาเทพเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนั่นเอง วาระที่3จะเป็น พิธีคเนศ จุตรถีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อจะได้บังเกิด พรจากองค์มหาเทพเป็นวันสำคัญซึ่ง ผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่าองค์พระพิฆเนศจะเสด็จลงมาอำนวยอวยพรให้กับมนุษย์ในวัน พิฆเนศตุรถีนี่แหละครับผม พุทธาภิเษกวาระที่4อยู่ในงานพระอุโบสถสามัคคีพุทธาภิเษกครั้งที่5งานมงคลจักรวาลพระธาตุหมื่นหิน ซึ่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาองค์ท่านนั้น ได้ อยู่พำนักณวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงเมืองกาฬสินธุ์นี่แหละครับผม ปลุกเสกวาระที่6เสกพร้อม กับ มีเกจิอาจารย์ หลายองค์พระอริยสงฆ์พระเจ้าได้ร่วมปลุกเสกในวาระที่6นั่นเอง สำหรับวาระที่7นั้นองค์พระอริยเจ้าครูบาเจ้าสายเหนือ ซึ่ง กำลังเป็นที่ กราบไหว้สักการะบูชาของสาธุชนทุกทั่วสารทิศนั่นก็คือครูบาอริยชาติอริยจิตโตได้เมตตาปลุกเสกเดี่ยวให้เป็นกรณีพิเศษในวาระที่7นี่แหละครับผม สำหรับปลุกเสกในวาระที่8นั้น พระอาจารย์พยุงศักดิ์แห่งวัดป่าแดด ท่านได้เมตตาปลุกเสกเดี่ยวเป็นกรณีพิเศษด้วยเช่นกันนะครับผม วาระที่9เลข9เป็นเลขมงคลเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นเลขมงคลที่ทุกคน ปรารถนา องค์พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ที่ปลุกเสกเดียว ทิ้งทวนในครั้งนี้ก็คือองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทอธิษฐานจิต ในวาระที่9หรือว่าวาระจบนี่แหละครับผม เพราะฉะนั้น ดีนอกนี้ก็ถือว่าเรียกว่าสมบูรณ์แบบทุกประการเป็นของดีของวิเศษที่ทิ้งทวนปี 2566 ต้อนรับ ปีใหม่ 2567 นั่นเองนะครับผม สำหรับกล่องที่บรรจุพระปิดตาสามจักรวาลนี้ บรรจุอยู่ในกล่องพลาสติก สีขาวนะครับผม ลบมุมทั้งสี่ด้านแล้ว ฝากล่องมุมบนซ้ายแล้วก็ล่างซ้าย บนขวาแล้วก็ล่างขวามือเหล่านั้นเป็นลวดลายไทยลงทองสวยสดงดงามเด่นเป็นสง่าเพราะว่าพื้นกล่องนั้นเป็นสีขาว มีภาษาไทยโค้งลงทองนี่แหละครับผม ธาตุทองสีทองเป็นสีแห่งโภคทรัพย์โชคลาภเป็นสีที่มีความเชื่อศรัทธากันว่าจะดูดแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินเงินทอง เป็นสีแห่งความร่ำรวยสีแห่งเศรษฐีอุดมสมบูรณ์นั่นเอง พระ ปิดตา สามจักรวาล เสก 9 วาระตรงกลางเป็นโลโก้รูปเหมือนพระปิดตาองค์สำคัญรุ่นนี้แหละครับผม ถัดออกมานั้นจะเป็น นามของวัดวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภออเขาวงจ.กาฬสินธุ์แล้วครับผม เพื่อจัดซื้อ ถวายที่ดินนั่นเอง องค์พระจะบรรจุอยู่ใน กล่องสีขาวลงทองนี่แหละครับผมสวยสดงดงาม ข้างในจะเป็นฟองน้ำสีเหลือง สุกสว่างดุจทองคำนี่แหละครับผม สำหรับองค์พระนั้น เราสามารถจะนำไปเข้าชุดเล็กก็ได้นะครับผม เพราะว่าสมัยก่อนนั้นจะเห็น ผู้นิยมชมชอบพระเครื่องนั้นท่านจะนำพระเล็กๆเป็นชุดเล็ก แขวนสร้อยอีกเส้นหนึ่งต่างหาก3 องค์ 5 7 9เนี่ยแหละครับผมเรียกว่ากำลังงามกำลังน่ารักนั่นเอง แต่ถ้าเราจะอาราธนานำไปเลี่ยมแขวนเดี่ยวๆเลี่ยมสวยๆทรงคุณค่านะครับผม จะยิ่งงดงามยิ่งนักนั่นเอง เรามองดูจะเห็นความงามทั้งศาสตร์และศิลป์นี่แหละครับผม เราชมศิลปะนี่แหละครับผม อลังการงานสร้าง พุทธศิลป์สวยสดงดงาม ยิ่งนักนั่นเอง เนื้อหาวรรณะดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าล้วนอุดมมงคลไปด้วยของเก่าของโบราณ โดยเฉพาะ กำไลสำริดโบราณนี่แหละครับผม การดำเนินชีวิตจะได้มี กำไรนั่นเอง สำฤทธิผล สำฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ น้อมอาราธนา ก็จะบังเกิด ความสำเร็จ ทุกประการ ถ้าเราส่องดูแสงธรรมชาติ จะเห็นความงดงามในเนื้อของพระละครับผม ด้านหลังก็อุดมมงคลไปด้วยยันพิเศษ นั่นก็คือยันเซียน ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนี่แหละครับผม อานุภาพครอบจักรวาล ทั้งป้องกัน แล้วก็ส่งเสริมดวงชะตาชีวิต เราเห็นการเดินยันนั้นเหมือนเส้นขนมจีนนั่นแหละครับผม อวบอ้วนอิ่มเอิบ อุดมสมบูรณ์นั่นเอง เป็นเพชรกลับ ผู้คิดร้ายมุ่งร้าย หรือว่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย จะถูกสะท้อนกลับด้วยอานุภาพของยันเซียนนี้ด้วยเช่นกัน เป็นคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ อุดมมงคล ทางด้านโภคทรัพย์ ทำมาหากินขึ้น ทำมาหากินคล่องตัวนั่นเอง แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาใส่ถุงใส่ท้ายนี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นในห่วงช่วงเวลานี้ หลายท่านที่กำลังจะมองหา สิ่ง เรียกว่าเป็นรางวัลชีวิตให้แก่ตนเอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จึงได้พากันเสาะแสวงหา พระปิดตาสามจักรวาลของท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท นี่แหละครับผม ฐานหรือว่า ก้นขององค์พระก็มีความสำคัญ เพราะว่าได้ต่อโค้ดเอาไว้นั่นเอง และมีหมายเลขกำกับนะครับผม เอาละครับอันนี้ชัดเจนนะครับผม 8,644 องค์ ถือว่าไม่มากนะครับผม เนื้อสำริดศักดิ์สิทธิ์นี้ แล้วก็ต่อโค้ดสอเสือคมชัดลึกเนี่ยแหละครับผม จิ๋วแต่แจ๋วนั่นเอง ความงามของพุทธศิลป์นี่แหละครับผม อักขระเลขยันต์นั้น อวบอ้วนอิ่มเอิบอุดมสมบูรณ์ เหมือนเส้นขนมจีน ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั่นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม ตอกสอเสือคมชัดลึกนะครับผม แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณญาติธรรมหลายๆท่านที่มีจิตใจเมตตาธรรม ไม่ได้กดข้ามโฆษณา ท่านกล่าวบอกว่าชอบฟังโฆษณา ดูแลเพลินดี เป็นของสมัยใหม่ อันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับผม และขอกราบขอบพระคุณบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ไปใส่ตลับสวยๆนะครับผม ชายและโชว์เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรี แขวนก็สวยสดงดงามแล้วครับผม ของดีของวิเศษของท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ ท่านได้ใช้ความพยายามหาวัตถุที่เป็นของดีของวิเศษของโบราณโบราณ ถวายงานองค์หลวงปู่นี่แหละครับผม เป็นงานใหญ่เป็นงานที่ค่อนข้างจะพิถีพิถันนั่นเองขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้ทราบโดยญาณวิถีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่รัศมีเข้ามาอภิบาลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรมหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนาในมนต์อานุภาพบุญญาบารมีองค์ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระสมีอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ